เป็น เจ เจ สี่สิบ ของพี่เจ
บี สี่สิบครับ ของอาจารย์เจราชบุรี บนบ้านเราวันนี้มาอยู่ที่สนามบินอยุธยาครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินอยุธยานะครับ บี สี่สิบครับ ไปแล้ว โอ้ โหเสียงแม่งสุดเลย เป็นรถเครื่องก็ chopper ครับ สวยมามาก นี่ครับพี่เจ ปีกสองเมตรสี่สิบ โลพาร์ได้สวยงามที่สุด สวยจัด เนียนๆเลยครับ
ล้อล้อหลังนะสเกลล้อหลังเป็นเรื่องปกติครับที่จะ
แอล สามเก้าครับ โลพาสสวยๆ เอาเหรอ บินง่ายด้วย โอ้ ลองเคลียร์ลองเคลียร์ลองเคลียร์ โอ้ยมีไฟแล้วนู่น
โคตรดังเลย
เออ ลั่นเลย เป็นไงชอบไปเรื่องราวนี้แจ๋วเลย
ครับผมสุดยอดครับลำนี้
สุดยอดมาก
อ่านี่เป็นไงบ้างครับพี่แจ็ค
โอ้ตื่นเต้น
ไฟแรกอยุธยา ไฟที่สองแล้วไฟแรกไม่ได้ถ่ายเอาไป let's go ไปครับร้อยเลยแจ็คร้อยเลย ค่อยขึ้นอ่าขึ้นดีขึ้นไหม อ่าโอเคขึ้นดีขึ้น ค่อยๆไล่แฟบลงมาทีละอัน ปิดเกียร์ก็ได้ รอบนี้ขึ้นดีไหมเปิดแฟบนะ อ่าลงลงพาร์ทล่อๆนะครับ มองไกลๆคิดว่าไอ้นี่คิดว่าโบอิง ปีกมันคล้ายๆเลยนะ อ่านี่นักบินนะครับกองเชียร์ อ่านี่เครื่องบินเจ็ตรอต่อขึ้นนะครับ อ่านี่โลพาร์ทนะครับโลพาร์ทล่อๆครับล่อไม่ล่อมาดูกันนะครับโอ้โห สุดยอด สุดนะครับยอดไม้ยอดไผ่ยอดหญ้านะครับนี่ สุดยอดนะครับ นักบิน อ่าพี่แจ็ค นี่นักบินครับ มาดูว่านักบินเป็นไงครับ
เก่งมากเลย
อ่าเก่งมากแล้วตอนนี้
โลพัส
โอ้ยโลพาร์ทยังรอ ยอดนะโอ้โห โลพาร์ท เริ่มไปเรื่อยๆอ่ะโอเค ค่อยตีโค้งเข้ามาครับ โค้งเข้ามาอ่า มีมีคันเร่งไว้ครับคันเร่งคันเร่งมือค่ะมีคันเร่งมาหน่อยคันเร่งมาหน่อย คันเร่งมาคันเร่งมาอ่าค่อยปล่อยคันเร่งลง ค่อยปล่อยครับค่อยปล่อยครับ อ่าปล่อยลงไปเลยปล่อยลงไปเลย เออปล่อยลงไปเลยโอเค โอ้โห อ่า จะไปหิ้วไปไกลเดี๋ยวเดี๋ยวสตอนเนี่ยดีละ ครับผม ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ กับพี่แจ็ค
เร็วดูขาสั้น
เนี่ย ตื่นเต้นจัดครับ
ขาสั้นอยู่เลยครับ
ไม่ต้องพูดถึงครับตื่นเต้นอยู่แล้วตรงนี้
ครับ ไว้เดียวพอ
เป็นไงครับไฟเมื่อกี้นี้
ไว้สองไว้พอ
สองไฟไฟไฟนี้เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
เล็บมากครับ
ตื่นเต้นจัด สุดๆครับโอ้โห อ่าใครอยากจะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะลองเข้ามาเล่นเครื่องบินเล็กบังคับวิทยุดู อ่าจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆครับสวัสดีครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชม
สวัสดีครับสวัสดีพี่เรื่องด้วย
ครับผมครับสวัสดีครับวันนี้ วันนี้จะมา first flight ลำอเวนติแปดสิบมิลนะครับลำนี้ อ่าเพิ่งได้มามากับพี่แมนนะ <laughs> วิ่งรถไปเอาเมื่อคืนเลยร้อยเกือบร้อยโลเมื่อคืนนี้
บินให้อาจารย์แมนดูนะ
โดยนะครับรีโมท ได้มาจากอาจารย์แมนนี่ไงบินโดยรีโมท Radio Master นะครับตัวนี้
ธรรมดาแต่แจ๋ว
ครับผม
โอเคไป โอเคครับ
พร้อมครับผมตรงนี้นะครับ ได้เลยผม
เปิดไฟครั้งแรกครับ
บินดีครับบินดี
เป็นไงบ้างครับพี่เรื่อง
หัวหนักนิดนึงนิดหน่อย ครับผม บินดีครับลำนี้บินคมมาก
คมสวยมากอะ
ตามมัวไปก่อนหนึ่งท่า
<laughs>
เออ อันนี้เลนค่อนข้างจะไว จะลองโฟมอยดูนะครับ
เหมาะจัด กับลำนี้กับไวเปอร์ไหนนิ่งกว่า
พอๆนะครับ
พอไหม
พอครับ บินดีทั้งคู่ครับไวเปอร์ก็ชอบนะ อันนี้จะ land เอ้ย รอบนี้จะ loop นะครับ
ครับเดี๋ยวเราจะมา loop ให้ดูว่าอเวนตี้
สอบดูดูว่าจะ ตรงหรือเปล่า
อเวนตี้มันจะ loop ดีหรือเปล่า
คมไหม
บนไวเปอร์หรือเปล่า
ตากล้องเตรียมซูมมันเดียวน่าจะลูกยังไง อยู่บาสเอ็นครับ
บูบาเล่นะครับ ลมนะ
เตรียม landing นะ ตอน landing
ครับเดี๋ยวจะ landing แล้วนะฮะเอเวตี้แปดสิบบินครับของอาจารย์เรือง เดี๋ยวชวนนกละ เป็นไงบ้างไฟเนี้ย
ตื่นเต้นมากๆครับลำนี้
ฮะ
โคตรจะตื่นเต้นเลยครับ <laughs> เอาเปล่าครับหยอกหยอกครับบินชินแล้วครับ
โอเค
บินแล้วโอเคครับผมครับสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมคลิป
จัดไป ขออนุญาตโลพาร์ทอีกรอบนะ สวยงามครับ
แบบนี้ไม่ต้องมีแฟลช
มาแล้วครับโลพาร์ท โอ้โหสวยจัด มาเลยครับ สวยงามครับ นี่ครับรถไฟหนึ่งลำ สุด มาแล้วครับผม ลำที่แรงที่สุด ในประเทศไทยในลำนี้ นี่เลยครับผม Ultra Flash Evo นะครับผม ลำที่ เร็วที่สุดในบรรดา เครื่องบินเจ็ตในไทยแลนด์นะครับลำนี้ สี่ร้อย ไมล์ ความเร็ว สี่ร้อย กว่าไปชมกันครับ โอ้โห ไม่ทัน เร็วมาก โอ้โห ดูครับเพื่อนๆครับ สุดยอดจริงๆครับเป็นลำที่ความเร็วที่ สี่ร้อย ถ้าเป็นรถนะ สี่ร้อย นะเห็นพี่เขาว่า เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูความเร็วครับเพื่อนๆ โอ้โห แทบไม่ทัน สุดยอดมากครับ ตั้งแต่เคยเห็นมา ลำนี้ landing ครับตอนนี้ บินโดยพี่อะไรครับ
พี่เกรซครับ
พี่เกรซนะครับผมนี่ ไปดูคลิปมาแล้วใน YouTube วันนี้มาเจอตัวจริงครับสุดยอด ลมขวางด้วยพี่
พร้อมครับผม
โอ้ยขึ้นเลยวะ
โอ้ เร็วไปหน่อยครับ <laughs> เร็วเกินไปนิดนึง ถือว่ารอดนะครับเมื่อกี้นี้ เจอลมส่งด้วยอ้าวติดแท้เก๋ใส่แล้วข้างหนึ่งปิดเปิดใหม่ครับ มันแตงนะครับมันแตงลำนี้ เป็นเครื่องบินสเกลเครื่องบินรบสงครามโลกครั้งที่สองของสหรัฐอเมริกานะครับมาแตง ชื่อ พี ห้าสิบเอ็ด บินโดย พี่แจ็คนะครับว่ามือสั่นอีกแล้วไฟนี้
มือสั่นอีกแล้วครับ
เอาง่ายๆคือสั่นทุกทุกไฟ
ลงไป บินลำใหญ่ที่ไรสั่นทุกที
ยิ่งลำยิ่งใหญ่ยิ่งสั่นเยอะนะครับ อ่าไม่ได้สั่นถอยนะครับนี่สั่นสู้
อย่าไปกลัวครับ
อย่าไปกลัวครับอย่าไปกลัว อ่านี่เป็นการโลพลาสนะครับ โอ้ ยอด โลพลาส ในแนบเนียน
เรือมันขึ้นไวนะ
ขึ้นไปไปนิดนึง บินโดยพี่แจ็คนะครับ บินได้ยังรอครับมาแต่ง
เน้นสวยงามไม่เน้นไวครับ
อ่านี่เน้นบินเดินทางนะครับเขาเรียกว่าบินสเกล อ่านี่สนามบินเล็กอยุธยา หล่อเกินครับลำนี้ ดูนะ แล้วนี้บินไกลมากนะเห็นลำเหลืออยู่นิดเดียวนะผมไม่ได้ซูม โอ้โห ยังรอ บอกเลยครับดารายังต้องเรียกพี่อืม บินบินมายังรอครับดารายังต้องเรียกพี่เลยครับ โอ้ยต่ำอีกครับต่ำอีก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 
เชียร์เหลือเกิน
กองเชียร์จะไปเชื่อกองเชียร์ไม่ได้นะจบอย่างเดียว
เชียร์หน้าดูเลย
อ่าจบอย่างเดียว โอ้ย ผ่านหน้ากล้องยังหล่อนะครับลำนี้ เครื่องบินหล่อไม่แพ้นักบิน หล่อสูสีกันนะ ดูมือนะดูมือ โอ้โห ยอดเซลรีโมทเซลมาสเตอร์เข้าไป ไม่ว่าค่ายไหนก็ต้องร้องร้องโอ้โหนะ ใครไม่ได้ไงโชว์ หยอกๆครับ อ่า ต่ำมาครับต่ำมาครับมีคันเร่งมาครับมีคันเร่งมาคันเร่งมาคันเร่งมา อ่าค่อยๆผ่อนลงครับผ่อนลง โอเค ให้ให้ต่ำลงครับต่ำลงเครื่องบินต่ำลงอ่าค่อยๆผ่อนครับค่อยๆผ่อนลง อ่าอ่าโอเคเออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเติมนิดนึงนิดนึงอ๋อไม่เติมโอเค สุดยอด <laughs> ดูนักบินครับ <laughs>
โอ้
ดูเป็นไงครับดูดูดู
สวัสดีครับจานเรืองพวกแกครับ ครับ ลำ คอแซ
โอ้ละหุ่ง
<laughs> แล้ว
กลิ่นใช่เลย
<laughs> รันเวย์ยาวๆเลยครับสนามบินอยุธยาครับวันนี้ ครับเดี๋ยวโรพาร์ทมาสวยๆนะครับ สักหนึ่งช็อต
จะตกเลยจะสุดแล้ว
<laughs>
โอ้โหเครื่องเยอะไปหน่อย
เครื่องเท่าไหร่ก็ เจ็ดสองครับ ก็ดีเลยเนี่ยผมไม่รอ
โอ้โหเรียบร้อยมาเลยวะ landing ครับผมจานเรืองโคกแย้นะฮะ สวยงาม รอเลย
วันเยอะจัด
<laughs> ฮะ
วันเยอะจัด ผมเปิดเลย
เยี่ยม สวยๆเลยครับผม สวัสดีครับ สวยจัด เซเดโบครับ
เดี๋ยวลงแล้วเมื่อกี้